สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันพุธจ้าแนวทางวันที่4เดือน2เดือนกุมภาพันธ์จะ2569จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังหวยลาวพัฒนาวันพุธมื้อนี้ก็สรุปแนวทางของวันจันทร์กันก่อนวันที่2เดือน2สำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้าสำหรับแนวทางสูตรเดิมสูตรหลักวันที่2เดือน2สูตรเด่นให้เด่นวิ่งรูด2ตัวจะมี2กับ7ชุดกันนี่ให้เด่น0สำหรับสูตรกันนี่เด่น0จับให้3คู่สำหรับผลจ้าลาวพัฒนา6ตัวผลออก087085สำหรับลาวพัฒนาเลขล่างแอนจะสรุปหายแบบนี้เนาะสรุปหายทั้งสองแบบเลยสำหรับเลขล่างจ้า08นี่คือล่างชุด6ตัวเนาะ2ตัวล่างสุด6ตัว6ตัวมา08จับคู่พลาดไปจากของเขามี70สำหรับชุดกันเด่น0กับไปบ่ถึง08เนาะสำหรับล่างสุด6ตัวนี่ถือว่าจับคู่พลาดไปชุดกันก็มาได้แค่เด่นสำหรับล่างสุด4ตัวของเฮาจ้า70สำหรับ70นี่คู่เด่นคู่กันมาเลยจ้าชุดกันเด่น0สุดเด่นของเฮาเด่น7เด่น7วิรุธ7มาจ้าจับคู่ได้ตรงตรงโตเน้นเลยโตเก่าเนาะเราพัฒนามาโตเก่าจ้าเอาถือว่าปังจ้าพอตาตัวพลาดเด้อพี่น้องมาโตเก่าแต่แม่จอยก็เน้นโตเก่าอีกต่างหากเลยมาเต็มเต็มเลย3ตัวบน085 2ตัวบน85สำหรับบนนี่ถือว่าพลาดไปเนาะสุด3ตัวบนของเฮาถือว่าพลาดไปจ้า3ตัวบนนี่บ่ไกลบ่เคียงเอายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามละกันจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้าปังโตเก่าเต็มเต็มเน้นเน้นตรงตรงกันเลยทีเดียวลาวพัฒนาช่วงนี้มาแต่โตเก่าคักเนาะสำหรับ3เก่ากับ2งวดติด3งวดติดวันที่30ก็มา0770ทางล่างชุด6ตัวแล้วก็ล่างสุด4ตัวยังบ่สะใจเนาะมาออกมื้อนี้อีกมื้อนี้ก็0870ใกล้เคียงกันอยู่ตัวนั้นทางล่างสุด6ตัวกันเนาะเอาปังจ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจะแนวทางมื้อนี้กะฝากตามต่อละค่ะเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบอลในการรอรูดนะจะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกะอยากให้เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งก่อนเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้จะแนวทางมีเข่าแล้วก็มีรุดจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ ให้เด่น 4 2 วิ่งรูดจ้ามักตัวได้ชอบตัวได้วิ่งรูดได้จ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเราจับให้เด่นละ4คู่ เด่น4จับคู่ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4สำหรับเด่น2รูด2จับคู่มี 2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2เบิ้ลเลขเด่นจ้ากันอันนี้ว่างเบิ้ลเลขเด่นไว้เนาะเด่นมี4กับ2เบิ้ลเลขเด่นก็ต้องเป็น4 4แล้วก็2 2ชุดกันจ้าชุดกันเด่น3มี3คู่จ้าจำให้3คู่3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3แนวทางมื้อนี้ถือว่าเด่นเลี่ยงเลยตัวนี้2 3 4เบิ่งชุดเด่นแล้วก็อย่าลืมเบิ่งชุดกันเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ3ตัวบน3 4 2 8 2 5 7 2 3 5 8 0จ้า โตเน้นจะโตเน้น ลาวพัฒนาตัวเน้นปานจับว่างเลยตัวนี้ แม่นอยู่ตัวเน้น สำหรับตัวเน้นของเฮาจะ3ตัวบนเน้น3 4 2กับ7 2 3สุดการเน้น3 5 5 3 2 4 4 2 2 6 6 2 4 7 7 4 4 9 9 4สำหรับเบิ้ลเลขเด่น2 2 4 4เน้น4 4ละกันจ้า ตามนี้เลยจะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามือนี่เนาะคอยเฮงคอยปังคอยมาเต็มเต็มบนล่างโตเน้นโตจอละกันจ้ามักตัวได้ชอบตัวได้กะ เปรียบเทียบใส่กันได้เนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะลาวพัฒนาลงให้2สูตรคือเก่าจ้าเปรียบเทียบใส่กันได้เนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวให้เด่นวิ่งรูดโตเดียวแขนแขนเลยจ้าให้เป็นแนวทาง8คู่จะเปรียบเทียบใส่กันได้เนาะ เอาขอให้เฮงขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมแนวทางใหม่ๆกดติดตามไว้กดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ที่ลงให้จ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า